สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ชาว YouTube วันนี้พ่อใหญ่โอมาเลาะเขาเพื่อนเพื่อน เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนครับ เมื่อคืนนี้ ฝน ตก ลมแห้งพี่น้อง ลมมันแห้งฝนบ่เท่าใด เลยมาเลาะเบิง ก็ลมแน่อยู่ดอกครับ เรื่องสภาพ ตอนงามๆครับตอนนี้ ต่างกันแน่อยู่ดอก ออกห่วงก็ออกเบิดแล้วล่ะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ รอแต่แก่แบบนี้ ถ้ามาเบิ่งเขาหนาครับ เว่าให้ฟัง หน้าสิบไล ใส่ข้าวปลูก สิบกระสอบน้ำตาลพี่น้อง ย่างหนาเลยเด้อ หวานย่างหนาพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งเขาหนาเขาที่ เขาที่ที่ห่วงมันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันหนา คือที่ว่าล่ะพี่น้อง ผมใส่ยูเรียล้วนๆเขามันหนาเนาะ เบิ่งห่วงมันพี่น้อง ห่วง ห่วงเขาหนา อันนี้น้ำบ่มีพี่น้องน้ำบ่หลายหรอกระบายออกเบิดแล้ว ลมถ้าแม่นมีน้ำนี่ก็แย่อยู่ แต่ว่านี่น้ำบ่มี เขาว่านหนาว่านที แล้วแต่ผู้มักพี่น้องผู้ละคนก็มักเขาห้าง ห่วงใหญ่ คนก็มักเขาที่ห่วงน้อยแต่ว่าหนา หลายห่วงก็ได้หลายเด้ แล้วแต่คนมักครับ หนาบ่พอปุ๋ยใส่ปุ๋ยบ่ถึงก็บ่ได้เม็ดได้ห่วงคือเก่า ว่านหนาต้องปุ๋ยให้ถึงเด้ ห่างถ้าเขาห่างนี่ห่วงใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดงามห่วงงาม แล้วแต่มักไผมักมันพี่น้อง พามาเบิ่งเขาเขาที่ ห่วงกับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง สิบไร่สิบกระสอบ แต่ว่าตัวนี้หนายางแห้งเด้อพี่น้องนี่ น้องๆกาพุ่นละ น้องๆตกกา สมัยก่อนนี่สิบไร่นี่ใส่ข้าวปลูกว่าหลายเด้เฮ็ดหน้าดำ ว่านกระสอบหนึ่งว่ามัน หวยดำได้เกือบพอสิบไร่ละ แต่ว่าเฮ็ดหน้าวานนี่สิไปเฮ็ดคือ ห่างๆคือหน้าดำบ่ได้ดอกพี่น้อง วัชพืชมันหลายเขาคุ้มคุ้มยาก ว่านหนาไว้ให้มันสู่หญ้าสู่กับวัชพืช ลมมาเมื่อคืนนี่โอ้ยลมแห้งพี่น้อง ลมยางคัก ถ้าแม่นลมธรรมดาได้ถ้าแม่นฝนทรงน้ำแน่เนี่ยโอ้พายุลม ฝนทรงนี่ คือสิลมเบิดพี่น้องแต่ฝนมันแค่ลิ่นๆ แต่ว่าลมนี่แห้ง นี่ละพามาเบิ่งเขาหนามาเลาะเขาหนา เขาที่ ก็ต้องมาเบิ่งตอนเกี่ยวว่ามันสิ ได้ผลผลิตซ้ำใดเขาหน้าหนาปีนี้เพราะปีที่แล้วมันบ่ได้พี่น้อง ปีที่แล้วน้ำท่วม นี่ครับปีที่แล้วสูงสูงนี่ น้ำ ขึ้นมาหอดผีได้พี่น้องเลาะๆหมู่บ้านเลยล่ะ ในงานหน้าเนี่ยก็น้ำถ้าเขาโต ลงงานหน้าน้ำท่วมหัวลิบพี่น้องนี่แถวนี่ท่วมเบิด แค่นี้ พอน้ำมันลดน้ำมันขังอยู่แถวบ้านนี่มันบ่บกง่ายปีที่แล้วเนี่ย เป็นเดือนพี่น้องเขาเปื่อยเบิด พอน้ำลดก็เหลือพวกลูก เขา หม่องใดมันสูงแน่มันก็ยั่งหม่องใดนี่ก็เปื่อย ลูกแตกออกมาใหม่พี่น้องลูกเขาแตกใหม่ก็ได้เก็บเกี่ยวพวกลูกเขาละครับ ทีนี้บ่มีน้ำท่วมก็ โชคดีของชุมชนหมู่ผมอยู่ครับ ใช่อยู่ หลายๆทีหลายๆแห่งละ น่าจะได้ผลผลิตกันหลายอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งเขานะมาเบิ่งห่วง เขายูเรียพี่น้อง ทีนี้ผมทดลองเบิ่งซื่อๆดอกว่าใส่ยูเรียมัน ล้วนๆมันสิเป็นจังไดก็เคยเข้าไปเบิ่งใน YouTube เพิ่นผู้เพิ่นมีประสบการณ์แชร์เว้าสู่กันฟัง ว่าถ้าใส่ ถูกต้องใส่ตามระยะเวลา ผลเสียก็อาจสิบ่มี แต่ว่าถ้าใส่บ่ถูกช่วงบ่ถูกเวลามันก็ผลเสียผลกระทบมันก็อาจสิมีแน่พี่น้อง กับช่วง ที่ใดมันมีโรคระบาด เขางามแห้งก็เป็นเป็นแนวใหม่ครับ นี่เขาหนาเขา ที่ คิดว่าหนาจะจะได้อยู่ เริ่มสิแก่สิเหลืองแล้วครับ จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้ว ครับแต่ได้มันสูงแห้งๆมันหล่ม แปลงนี้บ่เท่าใดพี่น้องล่มบ่เท่าใดดอก อีกแปลงหนึ่งของผมนั่น บ่ทันได้ไปเบิ่งตอนนั้นหน้าน้ำพี่น้อง เขาเกี่ยวแล้วกันเบิดน้ำอยู่หน้ายังบ่ทันลดเด้ ระบายบ่เบิด เกี่ยวเขาแล้ว เดี๋ยวสิลดเบิด หน้านั่นก็ ปีใหม่พุ่นละพี่น้อง อืมครับ ลมพาดข้างหน้า น้องนี่ห่วงไงอยู่ ลมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เต็งกันได้บ่เนี่ย เอาลมมันเก็บเกี่ยวกันยากได้รถเกี่ยวกับ เกี่ยวยากละ เอากับเม็ดบ่งามได้มันติดตมติดน้ำ ติดเฟืองเงา ตายไก่สิเบิดละพี่น้องน้ำระบายออกไก่สิเบิดละละ รอบดักไว้บ่มีหยังดอกพี่น้องนะ เชอรี่ แต่เชอรี่แล้วพี่น้อง หลาย ปีนี้หลายแห้ง อีกประมาณสิบมือสิบห้ามือน่าจะได้ลงมือเกี่ยวพี่น้อง เริ่มเหลืองเริ่มอันนี้กันแล้ว ครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับมันยาวโหดพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่โอนำเด้อก็เป็นกำลังใจ ความหัดเฮ็ดใหม่พี่น้องอยากเฮ็ดแต่โดนละละแต่ว่าความหูมันบ่ค่อยมี เรื่องเทคโนโลยีเนาะ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใด ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ละครับสวัสดีครับ